ถ้าผมบอกว่าการเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้น ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากเรื่องใหญ่ หรือใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงเสมอไป แต่มีเทคนิคง่ายๆ ที่ใช้เวลาแค่ สิบ นาทีต่อวัน ที่ใครๆก็ลองทำดูได้ทันที และเห็นผลการเปลี่ยนแปลงจริงในระยะยาว คุณจะสนใจไหมครับ
Longthamdoo Just Try It podcast.
สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องลองทำดู Just Try It Podcast ที่เชื่อมั่นว่าการพัฒนาตัวเองเป็นเรื่องของทุกคน และเราจะมาแบ่งปันเคล็ดลับง่ายๆ ที่คุณสามารถลองทำดูได้เลย ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าตัวเองเก่งหรือไม่เก่งก็ตาม ในตอนนี้เราจะมาเปิดคัมภีร์กฎ สิบ นาทีต่อวัน พัฒนาตัวเองแบบค่อยเป็นค่อยไป รวมเทคนิคเปลี่ยนตัวเองฉบับเริ่มต้นง่าย ที่จะช่วยให้คุณก้าวแรกได้อย่างมั่นใจครับ ทำไมเทคนิคที่ง่ายและใช้เวลาน้อยอย่างกฎ สิบ นาที ถึงสำคัญสำหรับการพัฒนาตัวเอง เพราะมันช่วยลดแรงต้าน สร้างชัยชนะเล็กๆ ที่เป็นกำลังใจ และทำให้การเดินทางนี้ไม่น่ากลัวหรือน่าเบื่อจนเกินไปครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเทคนิคกฎ สิบ นาทีต่อวัน ที่จะช่วยให้คุณเริ่มสร้างนิสัยใหม่ เรียนรู้ทักษะใหม่ หรือพัฒนาด้านต่างๆ ในชีวิตได้อย่างค่อยเป็นค่อยไป พร้อมวิธีลองทำดูทีละขั้นตอนแบบจับมือทำเลยครับ มาเริ่มกันที่เทคนิคแกนหลักของวันนี้เลยนะครับ เป็นอะไรที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก นั่นก็คือกฎ สิบ นาทีต่อวันครับ เทคนิคนี้ก็คือกฎ สิบ นาทีต่อวัน กุญแจสำคัญสู่การพัฒนาตัวเองแบบไม่กดดัน กฎ สิบ นาทีต่อวันคืออะไร มันคือการตั้งใจทำกิจกรรมที่คุณต้องการพัฒนาหรือสร้างเป็นนิสัยใหม่ เพียงวันละ สิบ นาทีเท่านั้นครับ ทำไมมันถึงง่าย เพราะสมองของเรามักจะต่อต้านเมื่อเจองานใหญ่ หรืองานที่ต้องใช้เวลานาน แต่ สิบ นาทีเป็นช่วงเวลาที่สั้นพอที่จะไม่ทำให้เรารู้สึกหนักใจ ทำให้เริ่มต้นได้ง่าย เหมาะสำหรับคนที่อาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่ง ไม่มีเวลามาก หรือคนที่ผัดวันประกันพรุ่งอยู่เสมอครับ การลองทำดูเทคนิคนี้จะช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ในระยะสั้น คุณจะรู้สึกถึงความสำเร็จเล็กๆ ในแต่ละวัน small wins ลดความรู้สึกผิดที่ไม่ได้ทำอะไรเลย สร้างโมเมนตัมเชิงบวก ในระยะยาว การทำต่อเนื่องทุกวันวันละ สิบ นาที จะสะสมกลายเป็นชั่วโมงแห่งการฝึกฝน นำไปสู่การสร้างนิสัยใหม่ที่แข็งแรง พัฒนาทักษะได้อย่างไม่น่าเชื่อ และที่สำคัญคือ สร้างความมั่นใจในตัวเองว่า ฉันก็ทำได้ครับ วิธีลองทำดู กฎ สิบ นาทีต่อวันก็ง่ายมากๆครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เลือกสิ่งที่คุณอยากจะพัฒนาหรือเริ่มต้นทำมันหนึ่งอย่างก่อนครับ อาจจะเป็นการอ่านหนังสือ เรียนภาษาใหม่ ออกกำลังกายเบาๆ นั่งสมาธิ เขียนบันทึก หรือแม้แต่การจัดระเบียบบ้านเล็กๆ น้อยๆ ขั้นตอนที่ สอง กำหนดช่วงเวลาที่ชัดเจนในแต่ละวัน ที่คุณจะใช้เวลา สิบ นาทีกับกิจกรรมนั้น อาจจะเป็นตอนเช้าหลังตื่นนอน ระหว่างพักกลางวัน หรือก่อนนอน ที่สำคัญคือทำให้เป็นเวลาเดียวกันทุกวัน เพื่อสร้างความสม่ำเสมอ ขั้นตอนที่ สาม ตั้งนาฬิกาปลุก หรือจับเวลา สิบ นาที แล้วลงมือทำทันที โฟกัสกับกิจกรรมนั้นอย่างเต็มที่ โดยไม่มีสิ่งรบกวน เมื่อครบ สิบ นาทีแล้ว คุณสามารถหยุดได้เลยด้วยความรู้สึกที่ดี หรือถ้าวันไหนรู้สึกมีแรงฮึด อยากทำต่อ ก็สามารถทำได้ครับ แต่เป้าหมายหลักคือการทำให้ครบ สิบ นาทีในทุกๆวัน เช่น ถ้าอยากอ่านหนังสือให้มากขึ้น ก็แค่วันละ สิบ นาที หนึ่ง เดือนคุณจะได้อ่านถึง สามร้อย นาที หรือ ห้า ชั่วโมงเลยนะครับ หรือถ้าอยากเริ่มออกกำลังกาย ลองเริ่มจากเดินเร็วอยู่กับที่ สิบ นาที ทำทุกวัน ดีกว่าไม่ได้เริ่มเลยแน่นอนครับ ไม่ต้องคาดหวังความสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรกนะครับ วันแรกๆ อาจจะรู้สึกฝืนบ้าง แต่ขอแค่ลงมือทำให้ครบ สิบ นาที ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำได้ต่อเนื่องครบสัปดาห์หรือครบเดือน และจำไว้ว่าหัวใจสำคัญคือความสม่ำเสมอ ไม่ใช่ความหนักครับ เห็นไหมครับว่ากฎ สิบ นาทีต่อวัน เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังแค่ไหนในการค่อยๆ สร้างการเปลี่ยนแปลง มันไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์ แต่เป็นเรื่องของวินัยเล็กๆ ที่สร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ครับ และนี่ก็คือพลังของกฎ สิบ นาทีต่อวัน เทคนิคง่ายๆ ที่จะช่วยให้คุณเริ่มต้นเส้นทางการพัฒนาตัวเองได้อย่างมั่นใจ แม้จะรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่ง หรือมีเวลาน้อยก็ตามนะครับ สรุปอีกครั้งนะครับ กฎ สิบ นาทีต่อวัน คือการเลือกทำสิ่งที่คุณต้องการพัฒนาวันละ สิบ นาที อย่างสม่ำเสมอ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ กำหนดเวลาที่ชัดเจน และลงมือทำทันที ถ้ามีเพียงสิ่งเดียวที่ผมอยากให้คุณลองทำดู เพื่อเริ่มสร้างการเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองตั้งแต่วันนี้ คือการนำกฎ สิบ นาทีต่อวัน ไปปรับใช้กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งในชีวิตของคุณทันทีครับ เพราะการเริ่มต้นคือส่วนที่ยากที่สุด แต่เมื่อคุณเริ่มแล้วด้วยก้าวเล็กๆ ที่จัดการได้ ทุกอย่างจะง่ายขึ้นเอง จำไว้นะครับว่าการพัฒนาตัวเองไม่ใช่การแข่งขันกับใคร แต่เป็นการทำให้ตัวเองในวันนี้ดีกว่าเมื่อวาน ไม่ต้องเก่งที่สุด ไม่ต้องทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ในวันเดียว แค่ลองทำดูด้วยกฎ สิบ นาทีนี้ทุกวัน คุณจะพบว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นได้จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ เสมอครับ ถ้าคุณชอบเคล็ดลับดีๆ ที่เข้าใจง่าย และนำไปใช้ได้จริงแบบนี้ และอยากได้กำลังใจในการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องลองทำดู Just Try It พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ คุณมีแผนจะนำกฎ สิบ นาทีต่อวัน ไปลองทำดูกับเรื่องอะไรบ้างครับ หรือมีเทคนิคเปลี่ยนตัวเองง่ายๆ ฉบับคนไม่เก่ง ที่เคยลองทำดูแล้วได้ผลดีเยี่ยมมาแชร์บ้างไหมครับ คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ เรามาเติบโตไปด้วยกันครับ ขอให้ทุกการลองทำดูเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน โดยเฉพาะการใช้เวลาเพียง สิบ นาทีอย่างมีคุณค่านำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ